สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้มีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในรุ่นของตัว Cab S พร้อมโปรโมชั่นดีๆนี่เลยในส่วนของรถที่อยู่ทางด้านหลังผมนะครับจะเป็นในส่วนของรุ่น Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งเดี๋ยวพาไปชมความสวยงามในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับว่าแต่งแล้วจัดทรงออกมาพร้อมโปรแม็กซิ่งสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับในส่วนของทางด้านหน้าก่อนเลยนะด้านหน้าก็จะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของตัวรุ่น Cab S ของเราจะเป็นกระจังหน้าแบบสีเทาแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนในส่วนของทางด้านนะครับด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวแล้วก็มีในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะในส่วนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวพามาชมในส่วนของความสวยงามการจัดทรงทางด้านข้างในส่วนของตัว Cab S ของเรา นี่เลยเป็นยังไงบ้างครับ เห็นท้ายเตี้ยๆแบบนี้นะครับวัยรุ่นสายซิ่งนะครับชอบนะครับในส่วนของการจัดทรงแบบนี้นั่นก็คือการโหลดหน้า2หลัง4นิ้ว4นิ้วนะครับ <laughs> นิ้วผิดนิ้วถูกเลยนี่ครับ4นิ้วก็ท้ายก็จะต่ำๆแบบนี้ แต่สวยนะครับ สวยมากเลยนะในส่วนของตัวแม็กที่แถมพร้อมโปรโมชั่นแล้วก็ในส่วนของตัว <coughs> ขนาดล้อขนาดยางนะเดี๋ยวพามาชมเลยในส่วนของล้อหน้าเนี่ยล้อหน้าตัวนี้จะเป็นแม็ก 9.5 นะครับมาพร้อมกับยางล้อแม็ก CE นี่ยางนะครับ2 4 5 นะครับไม่บางมากนะครับแล้วก็ไม่หนามากครับกลางๆใช้งานได้ปกติเลยนะมาดูทางด้านท้ายในการโหลดหลัง4นิ้ว หลัง4นิ้วนะครับนี่เอานิ้วสอดเข้าไป4นิ้ว <laughs> เหลือ4นิ้วนะครับพอดีซุ้มนะครับขนาดยางเนี่ยจะเป็น 275 นะแล้วก็ในส่วนของแม็กเนี่ยออฟก็จะลึกกว่าทางด้านหน้านะครับเพราะว่าแม็กทางด้านหลังเนี่ยขนาดจะอยู่ที่ประมาณ10นะครับ10นิ้วนะครับ 9.5 กับ 10.5 นะครับ มาดูทางด้านท้ายกันเลยนะครับด้านท้ายในส่วนของไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดงนะแล้วก็มีเส้นลายสายฟ้าให้เห็นไหมสวยโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียว ทางด้านท้ายเตี้ยๆแบบนี้เลย ไม่มีกันชนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น S จะไม่มีกันชนมาจากโรงงาน ดูความสวยงามรอบคันกันเลยทีเดียวนะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นตัว Cab S นะครับพร้อมโปรแม็กซิ่งอย่างที่เห็นฟิล์มเนี่ยใสๆนี่ครับอันนี้จะเป็นฟิล์มชาเขียวนะวัยรุ่นสายซิ่งชอบมากเลยนะฟิล์มชาเขียวนะครับกันความร้อนได้นะตัวนี้ฟิล์มแถมนะครับแต่ว่ากันความร้อนได้นะเป็นฟิล์มชาเขียวหรือจะเลือกเป็นฟิล์มดำนะครับหรือว่าจะเป็นออกประหลอดเราก็มีให้นะให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะแล้วก็สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี่ในส่วนนี้เลย สำหรับโปรโมชั่นดีๆวันนี้เลยในส่วนของรุ่น Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งแต่งจัดทรงแบบนี้เลยนะครับใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของตัว Cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะไม่ว่าจะเป็น Cab 4ประตูเราก็มีให้สำหรับโปรแม็กซิ่งของเราทุกคันเลยใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับอยู่จังหวัดไหนทักมาได้เลยนะครับผมบริการถึงที่นะครับช่วยดันเอกสารทุกเคสนี่เคสนี้นะครับทำเกษตรกรนะครับรับรถนะครับ ผลอนุมัติ 2 วันเท่านั้นเองนะนี่บอกได้เลยนะครับ เกษตรกรนะครับมีที่ดินทำไร่ทำนาน้อย ทักมาหาผมนะ ผมมีวิธีทางช่วยให้กับเพื่อนๆได้ออกรถได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับทักหาผมได้เลยนะครับ 0819713914 นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่ 1 ที่เดียวในนครสวรรค์สวัสดีครับ